สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมต้นพวงครามค่ะ ดอกสวยแบบนี้ สีสันโดดเด่นแบบนี้ มันมีการเปลี่ยนสีนะคะ ระยะหนึ่งเมื่อเขาได้ที่แล้วเขาจะกลายเป็นสีเขียวทั้งช่อเลยค่ะ นี่ดูตอนเริ่มออกตอนเริ่มบาน สีแจ่มมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สีที่เราเห็นแบบนี้กลายเป็นสีเขียวทั้งหมดแล้วค่ะ ดูช่วงท้ายนะคะ จะได้ภาพความประทับใจจากต้นพวงครามเลยค่ะ แต่ละแบบแต่ละวันสวยไม่เหมือนกันเลยจากช่ออ่อน ที่ออกดกดกดกมากๆเลยค่ะ ดอกของเขาสวยมากๆ ประดับสวนประดับรั้ว งามจริงๆค่ะ ที่กำลังออกก็ออก ที่เปลี่ยนสีแล้วก็มี เราคอยมาดูกันนะคะ พอเปลี่ยนสีทั้งหมดแล้ว เป็นดอกที่เขียวสะพรั่งเต็มสวนเลยค่ะ ปุ๋ยที่ให้ที่นี่เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ การเลี้ยงดูไม่ยากต้นไม้ค่ะ ผสมน้ำแล้วก็ลดค่ะ อย่างน้อยก็มีกระทิงแดงหรือ M100 ผสมค่ะ ในสัดส่วนที่พอเหมาะค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะงอกงามเติมเต็มความสวยงามให้เราได้ชม เป็นสวนหย่อมเล็กๆสำหรับพักผ่อนค่ะ สวยมากๆ บรรยากาศก็ดีธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้ มีฝนตกบ้าง แดดร้อนบ้าง แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้คือลมค่ะ ลมเย็นๆจากเนินเขา เลยทำให้อากาศที่นี่สบายค่ะ ต้นไม้ก็ชอบค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอเขากลายสีหมดแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะที่พี่สาวถ่ายมาให้ค่ะ เป็นสีแบบนี้เลยค่ะ เขียวทั้งกอเลยค่ะ จากที่ม่วงนี่ละค่ะ จำลักษณะช่อได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้ม่วงหมดเลยค่ะ ตอนนี้เขียวไปหมดเลยค่ะ ดอกของเขาก้านดอกยังเป็นเพาะยังเป็นพุ่มเป็นช่ออยู่นะคะ ก็สวยอีกแบบนึงนะคะ ต้องถ่ายเก็บไว้แล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่กลายเป็นสีเขียวเลยค่ะ นี่แหละคือต้นพวงครามนะคะ ไม้มงคลไม้ประดับ แล้วก็ฟอกอากาศด้วยค่ะ ทำให้เราสบายตาสร้างความร่มรื่น ดูแล้วผ่อนคลายค่ะ แอดขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงพบแต่สิ่งดีๆ ชมต้นไม้สวยๆ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ความสวยงามของต้นไม้ทำให้เราผ่อนคลายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย